สวัสดีครับผมวันนี้วันที่ สามสิบ กรกฎาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับผมนะก็มีหลายท่าน สอบถามเข้ามาครับว่าในส่วนของการใช้โทรศัพท์ไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อหัวเว่ย Oppo Vivo นะครับ Xiaomi นะรวมไปถึง Samsung บางรุ่น ไม่สามารถที่จะดาวน์โหลดนะครับในเรื่องของแอปพลิเคชันทางรัฐนะแล้วก็ดำเนินการนะตามระบบที่เราแบ่งปันได้เพื่อจะรองรับในเรื่องของการลงทะเบียนนะครับผมรับเงินดิจิตอล หนึ่งหมื่น บาทในวันที่หนึ่งสิงหาคมนี้นะนะครับหลายท่านนะครับเกิดประเด็นปัญหานี้เข้าแอปไม่ได้ระบบเนี่ยแจ้งให้ปิดถูกไหมในเรื่องของแอปพลิเคชันทางรัฐเดี๋ยวเรามาดูวิธีการแก้ว่าเราจะดำเนินการแก้อย่างไรเพื่อจะเตรียมพร้อมระบบนะครับแอปพลิเคชันทางรัฐให้พร้อมในเรื่องของการกดลงทะเบียนรับสิทธิ์นะครับในส่วนของนะครับผมวิธีการไม่ยากเดี๋ยวเรามาไล่เรียงแล้วก็ดูไปพร้อมๆกันนะครับสำหรับหลายท่านที่ใช้ตามยี่ห้อที่เราบอกไปนี้นะครับแล้วเกิดขึ้นในเรื่องของการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันทางรัฐนะครับในส่วนของหน้าจอบอกว่านโยบายความปลอดภัยทางรัฐโปรดปิดการใช้งาน ยู เอส บี Debugging และก็ Wireless Debugging ที่เมนูนะครับเลือกผู้พัฒนาที่หน้าต่างตั้งค่าในมือถือของท่านเพื่อความปลอดภัยในการใช้บริการทางรัฐนะครับผมนะถ้าปรากฏข้อความนะครับการแสดงแบบนี้ก็ไม่สามารถไปต่อสำหรับในเรื่องของการดำเนินการได้เพราะฉะนั้นนะครับในเรื่องของระบบแอปพลิเคชันทางรัฐก็จะบล็อกไว้ประมาณนี้นะครับแต่ว่าเราจะไปดูกันในวันนี้สำหรับการแก้ไขนะครับเราจะแก้ไขด้วยกันสองวิธีวิธีแรกก็แก้ไขผ่านทางด้านของแอปพลิเคชันทางรัฐปิดระบบตรงนี้ได้ รวมไปถึงนะครับอีกวิธีหนึ่งก็คือการเลือกนะในเมนูการตั้งค่าในโทรศัพท์มือถือของเราตามยี่ห้อซึ่งก็มีวิธีการเข้าไปที่แตกต่างกันนะครับเดี๋ยวนี้เราจะไล่เลียงในส่วนของแต่ละยี่ห้อให้ท่านได้นะครับเข้าไปปิดระบบนะที่เขาแจ้งเตือนตัวนี้นะครับภาพประมาณนี้นะครับเดี๋ยวไงไล่เลียงกันนะครับตามที่แจ้งไปครับว่ากลุ่มที่มีมือถือจะต้องเข้าไปนะครับในเรื่องของเกี่ยวกับการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันทางรัฐนะครับแล้วก็ดำเนินการยืนยันตัวตนนะครับเพื่อพิสูจน์ว่าเราเนี่ยยืนยันตัวตน เค วาย ซี ผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะเริ่มนะครับในเรื่องของการลงทะเบียนโครงการดังกล่าวในวันที่หนึ่งสิงหาคมนะครับอันนี้ก็จะเป็นจอที่หลายท่านเนี่ยมาถึงจุดนี้แล้วแต่ก็หลายยี่ห้อในส่วนของบางรุ่นนะครับของโทรศัพท์ก็ไม่สามารถที่จะมาถึงนะครับในรูปแบบนี้ได้ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าแก้อย่างไรนะครับเพราะว่าในเรื่องของการเริ่มลงทะเบียนเนี่ยจะเกิดขึ้นในวันที่หนึ่งสิงหาคมเป็นต้นไปจนไปจบสิ้นวันที่สิบห้ากันยายนนะครับนะที่ในเรื่องของเมนูหรือโครงการเติมเงินนะครับผ่านกระเป๋าเงินดิจิตอล หนึ่งหมื่น บาทนะครับอันนี้ก็จะเป็นปุ่มที่เรียกว่าการลงทะเบียนรับสิทธิ์ดิจิทัลวอลเล็ตแบบนี้เดี๋ยววันที่หนึ่งมาดูกันนะครับ ทีนี้สำหรับในเรื่องของเกี่ยวกับเมนูดังกล่าวเนี่ยนะครับมันหมายความว่าอย่างไร ซึ่งนะครับผมนะก็คือเป็นเมนูทางเลือกผู้พัฒนานะครับหรือว่าพัฒนาซอฟต์แวร์นะซึ่งเป็นตัวเลือกสำคัญนะใครที่ชอบปรับนะแต่งในเรื่องของโทรศัพท์ของเราเนี่ยนะให้มันแรงเนาะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของนะโปรแกรมต่างๆนะพวกโปรแกรมเมอร์เขาจะใช้นะครับแล้วก็ในส่วนของบุคคลทั่วไปเนี่ยบางทีเล่นเกมนะครับก็จะต้องมีการปรับตรงนี้แหละนะเพื่อให้มันเกิดความนะเขาเรียกว่ารวดเร็วมากขึ้นนะอันนี้ก็จะเป็นลักษณะรูปแบบมีในเรื่องของเจ้าหน้าที่นะครับ ที ที บี ได้ทำคลิปหนึ่งไว้นะครับเดี๋ยวให้ท่านลองไปรับชมพร้อมๆกันนะซึ่งให้ข้อมูลที่ดีมากขอบคุณทางด้านของ ที ที บี ด้วยนะครับในสิ่งของตัวนี้ต้องบอกว่าถ้าเราเป็นประชาชนทั่วไปนะครับไม่แนะนำให้เปิดในเรื่องของหมวดนี้นะนะครับแต่ว่าถ้าจำเป็นจริงๆนะครับเนื่องด้วยในเรื่องของการการทำนะครับแอปพลิเคชันต่างๆเนี่ยก็เปิดแล้วก็นะฮะเมื่อทำได้ก็ปิดมันซะนะเพราะว่ามันจะเสี่ยงในเรื่องของการโจรกรรมข้อมูลต่างๆนะครับเดี๋ยวให้ทุกท่านนะครับไปรับฟังนะครับในเรื่องของข้อมูลเพิ่มเติมนะจากเจ้าหน้าที่ ที ที บี นะครับให้ข้อมูลตรงนี้นะฮะไว้ดีมากๆเรียนเชิญครับ เอาละนะครับนั่นก็เป็นสิ่งที่นะครับทางด้านของเจ้าหน้าที่นะครับได้แนะนำซึ่งก็เป็นสิ่งที่ดีมากๆนะครับผมนะเพราะฉะนั้นนะฮะเราจะต้องปิดนะครับในเรื่องของเกี่ยวกับการพัฒนาซอฟต์แวร์นะครับหรือนักพัฒนาซอฟต์แวร์ตรงนี้นะครับเอาละเรามาดูวิธีการกันนะครับในเรื่องของเกี่ยวกับการปิดระบบดังกล่าวนี้นะครับเริ่มจากในเรื่องของแอปพลิเคชันทางรัฐโดยตรงอันนี้ทำง่ายเลยเวลาเราเข้าไปแอปพลิเคชันทางรัฐใช่ไหมครับปรากฏหน้าที่เราเคยบอกนโยบายความปลอดภัยทางรัฐนะครับโปรดปิดการใช้งาน ยู เอส บี Debugging หรือว่านะครับ Wireless Debugging ที่เมนูทางเลือกผู้พัฒนานะที่หน้าตั้งค่าในมือถือของท่านเพื่อความปลอดภัยในการใช้บริการทางรัฐนะครับ เราจะมีเมนูด้านล่างตรงนี้นะครับที่เขียนคำว่าไปที่ทางเลือกผู้พัฒนานะครับเราก็กดปุ่มตรงนี้แหละเมื่อกดไปที่ทางเลือกผู้พัฒนานะครับผมก็จะมาปรากฏหน้านี้นะก็คือตัวเลือกสำหรับนักนะครับพัฒนาซอฟต์แวร์นะมันจะมีตรงนี้ที่เปิดอยู่สีเขียวๆก็คือว่าตัวเลือกสำหรับพัฒนาซอฟต์แวร์ให้ท่านดำเนินการกดนะครับตรงนี้ปิดเลยนะปิดเลยมันก็จะเวลาเรากดปิดนะฮะทุกท่านมันก็จะมีนะครับในส่วนของสีเทาถูกไหมจากสีเขียวที่เปิดจะเป็นอะไรครับสีเทาตรงนี้อ่าปิดไปเลยเมื่อปิดแล้วนะครับท่านก็เข้าในส่วนของแอปพลิเคชันทางรัฐนะครับผมนะก็จะเข้าไปในเรื่องของการใช้งานแอปพลิเคชันทางรัฐได้ปกติอันนี้ง่ายสำหรับใครที่เจอแบบนี้นะก็ปิดผ่านทางด้านของนะแอปพลิเคชันทางรัฐได้เลยทำตามที่เราบอกนะครับเข้าไปที่เมนูดังกล่าวเนาะไปที่ทางเลือกผู้พัฒนานะครับแล้วจะมีในเรื่องของด้านบนสุดเขียนคำว่าตัวเลือกสำหรับนักพัฒนาซอฟต์แวร์กดปิดมันนะครับแล้วก็ค่อยเข้าใช้แอปพลิเคชันทางรัฐได้อ่ะนี่ก็เป็นสิ่งที่ไม่ยากนะครับไม่ยากทีนี้สำหรับใครที่ใช้โทรศัพท์รุ่นต่างๆแล้วอยากจะปิดผ่านช่องทางการตั้งค่านะครับหรือว่า setting ถูกไหมนะครับผมก็มาไล่เรียงกันนะครับสำหรับเมนูการตั้งค่ารูปแบบของ Samsung ก่อนนะครับท่านก็เข้าไปนะครับในส่วนของตั้งค่าแล้วจะอยู่ด้านล่างครับผมนะเขียนคำว่าทางเลือกผู้พัฒนาเหมือนกันตรงนี้นะครับแล้วก็ตรงเนี้ยมันจะมีคำว่าเปิดใช่ไหมเราก็ปิดการใช้งานเลยนี่ฮะง่ายๆนะครับยี่ห้อ Xiaomi นะครับผมนะเข้าไปการตั้งค่าเหมือนกันนะครับในโทรศัพท์ของท่านจะมีข้อความว่าตั้งค่าเพิ่มเติมตรงนี้นะนะครับแล้วก็จะมาเจอนะครับในเรื่องของหน้าที่เรียกว่าตัวเลือกหมวดนักพัฒนานะครับกดเข้ามาปุ๊บจะแสดงในเรื่องของตัวเลือกนักพัฒนาด้านบนนะท่านก็กดปิดมันนะครับเวลากดปิดเนี่ยมันจะไม่เห็นสีฟ้าจะเป็นสีเทาแบบที่เราแบ่งปันไปนะครับผมนะมาดูหัวเว่ยนะครับผมเข้าไปที่เมนูตั้งค่านะครับแล้วก็จะมาอยู่ด้านล่างนะครับโซนด้านล่างก็ระบุว่า ระบบและการอัปเดตนะครับแล้วก็จะมาปรากฏหน้านะครับในเรื่องของตัวเลือกสำหรับนักพัฒนาแล้วก็กดปิดเลยนะกดปิดนะครับผมอ่ะนี่คือสามยี่ห้อนะครับผมก็ไม่เหมือนกันนะมันนั้นก็ดูรูปแบบความแตกต่างแต่ว่าการเข้าไปก็ประมาณนะครับในเรื่องของ สองสาม ขั้นตอนประมาณนี้นะครับดูไม่ทันก็กอกลับมานะครับในแต่ละรุ่นนะว่ามือถือของท่านใช้ยี่ห้อไหนอย่างไรนะครับไปแล้วสามนะ Samsung นะครับ Xiaomi นะครับ Huawei นะครับต่อมามาดูในเรื่องของ vivo นะครับ vivo เนี่ยนะครับเข้ามาในส่วนของเมนูการตั้งค่าจะอยู่ด้านล่างเขียนคำว่าระบบ นะครับเมื่อกดมาแล้วจะปรากฏนะครับตัวเลือกสำหรับนักพัฒนาแอปนะครับกดอีกหนึ่งทีครับนะแล้วก็จะมาโชว์ในเรื่องของการเปิดปิดแล้วก็ปิดในเรื่องของการพัฒนาสำหรับผู้พัฒนาแอปตรงนี้เช่นเดียวกันนะครับในกรณีรุ่นของ vivo เนี่ยนะถ้าเราไม่พบหรือไม่เห็นสำหรับเมนูตัวเลือกสำหรับนักพัฒนาแอปให้ท่านเข้าวิธีการดังต่อไปนี้นะครับเลือกในเรื่องของการตั้งค่าครับแล้วก็ด้านล่างสุดเกี่ยวกับโทรศัพท์นะครับแล้วก็มาดูในเรื่องของหมายเลขมิวนะครับผมนะตรงนี้ให้กดซ้ำๆไปนะครับนะสัก ห้าหก ครั้งนะครับก็จะปรากฏข้อความหนึ่งเด้งขึ้นก็คือตอนนี้คุณเป็นนักพัฒนาซอฟต์แวร์แล้วถ้าปรากฏนะครับข้อมูลตรงนี้ให้ท่านกลับมาเข้าสู่วิธีดังกล่าวนะครับผมเข้าไปที่เมนูตั้งค่านะครับเลือกในส่วนของระบบนะครับตัวเลือกนะครับสำหรับพัฒนาแอปนะครับก็กดอีกหนึ่งทีแล้วก็กดปิดนะครับเมนูดังกล่าวนะสำหรับการนะเป็นนักพัฒนาซอฟต์แวร์ก็ปิดไว้เห็นไหมนี่คือวิธีการนะครับต่อมาครับ Oppo สุดท้ายละนะครับผมนะก็เข้าในเรื่องของการตั้งค่านะครับแล้วก็จะอยู่ด้านล่างก็คือจะมีบอกว่าการตั้งค่านะครับเพิ่มเติมนะครับปรากฏในเรื่องของนะครับดูเมนูตัวเลือกสำหรับนักพัฒนาซอฟต์แวร์ปรากฏหน้าตานะครับในเรื่องของตัวเลือกสำหรับพัฒนาซอฟต์แวร์ก็ปิดตรงนี้ซะนะนี่คือในเรื่องของ Oppo แต่ถ้าไม่เจอทำเหมือนเดิมครับก็คือเข้าไปที่เมนูการตั้งค่าแล้วก็เกี่ยวกับโทรศัพท์ปรากฏในเรื่องของหมายเลขบิลนะครับแล้วก็กดนะครับในเรื่องของเวอร์ชันตรงนี้มาปรากฏหมายเลขมิวเหมือนเดิมนะครับแล้วกดย้ำๆซ้ำๆจนขึ้นขณะนี้คนอยู่ในหมวดนะครับนักพัฒนาซอฟต์แวร์นะแล้วก็กลับเข้ามาสู่การนะครับตั้งค่าเหมือนเดิมก็คืออะไรครับเข้าไปที่เมนูการตั้งค่า การตั้งค่าเพิ่มเติมนะครับตัวเลือกสำหรับพัฒนาซอฟต์แวร์นะครับแล้วก็ปิดนะครับสำหรับในเรื่องของตัวเลือกสำหรับพัฒนาซอฟต์แวร์นี่นะครับผมนี่ก็เป็นวิธีการตามรุ่นตามยี่ห้อต่างๆนะครับก็หวังว่าน่าจะเกิดประโยชน์นะครับผมนะสำหรับในส่วนของการใช้งานนะครับแอปพลิเคชันทางรัฐผ่านระบบนะครับรุ่นต่างๆที่เราได้กล่าวไปนะครับสำหรับวิธีการปิดนะครับระบบนะนักพัฒนาซอฟต์แวร์ก็จะช่วยให้เราดำเนินการใช้แอปพลิเคชันทางรัฐได้อย่างสมบูรณ์นะครับผมก็สามารถเข้ามาสู่หน้าที่รอ สำหรับในเรื่องของเกี่ยวกับการอะไรครับกดรับสิทธิ์ในวันที่หนึ่งสิงหาคมนี้นะครับผมนะในส่วนของผู้ที่ไม่มีมือถือรอกันอีกทีนึงแล้วกันนะครับว่าทางด้านของเจ้าหน้าที่ทางรัฐจะเปิดให้บริการท่านนะครับกลุ่มเหล่านี้นะครับผ่านช่องทางทางไหนนะครับไม่ว่าจะเป็นธนาคารของภาครัฐอบตอบจถูกไหมหน่วยงานภาครัฐต่างๆที่จะสนับสนุนกลุ่มนะครับที่ไม่มีมือถือนะรวมไปถึงในเรื่องของกลุ่มเปราะบางที่เรียกว่ากลุ่มผู้ป่วยติดเตียงหรือผู้พิการกลุ่มเหล่านี้นะครับทางด้านของหน่วยงานภาครัฐจะลงไปหาในพื้นที่หรือไม่อย่างไรอ่ะเดี๋ยวว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับแต่ว่าในเรื่องของกำหนดกรอบระยะเวลาก็คือวันที่สิบหกกันยายนนะครับเพราะฉะนั้นทั้งกลุ่มที่มีมือถือและไม่มีมือถือครับผมนะลงตามกำหนดที่บอกไว้สำหรับการแจ้งผลนะเกี่ยวกับการพิจารณาคุณสมบัตินะครับในวันที่ ยี่สิบสอง กันยายนนะครับหลังจากนั้นถ้าท่านผ่านก็เดี๋ยวเปิดในเรื่องของการใช้สิทธิ์และถ้าไม่ผ่านก็ต้องมีการยื่นอุทธรณ์ตามลำดับนะครับผมว่าเกิดประเด็นใดถึงไม่ผ่านคุณสมบัติในเรื่องของการพิจารณาโครงการดังกล่าวนี้นะครับผมเอาละวันนี้ขอบคุณมากสำหรับการติดตามชมครับติดประเด็นปัญหาอะไรพิมพ์มาใต้คลิปได้ครับเดี๋ยวทางช่องเราจะหาข้อมูลแล้วนำมาอัปเดตแบ่งปันวิธีการแก้ไขรวมไปถึงวิธีการแนะนำดำเนินการตามขั้นตอนเพื่อให้นะครับประสบความสำเร็จเตรียมพร้อมในเรื่องของเกี่ยวกับโครงการดังกล่าวนะครับเพื่อจะท่านจะไม่พลาดสิทธิ์นะครับสิ่งที่สำคัญครับอย่าลืมกด Like กดแชร์กด subscribe ติดตามกันขอบพระคุณไปอย่างสูงนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆเสิร์ฟตรงให้กับทุกท่านรับทราบแน่นอนนะครับผมวันนี้ขอบคุณมากสำหรับการติดตามชมขอให้ท่านโชคดีและมีความสุขนะครับสวัสดีครับ